วัดโสธรวรวิหาร วัดโสธรวรวิหารหรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดหลวงพ่อโสธร ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองฉะเชิงเทรา โดยสันนิษฐานกันว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยที่นี่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรภายในอุโบสถนั่นเอง หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หล่อด้วยทองสำริดฝีมือช่างล้านช้างโดยมีตำนานว่า องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรได้ปาฏิหาริย์ลอยน้ำมา และมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานณที่วัดแห่งนี้ มีความเชื่อว่าหากขอพรหลวงพ่อพระพุทธโสธรจะประสบความสำเร็จในเรื่องการค้าขายสุขภาพและโชคลาภค่ะ วัดเมืองวัดปิตุลารังสิตเป็นวัดที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 3 ในปี พ.ศ. 2377 เก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานทั้งเคยเป็นสถานที่ประหารชีวิตอั้งยี่ในสมัยรัชกาลที่ 3 เดิมทีชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่าวัดเมืองต่อมาสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อคราวเสด็จประพาสเมืองฉะเชิงเทรา ได้พระราชทานนามวัดนี้เสียใหม่ว่าวัดปิตุลารังสิต ซึ่งหมายถึงวัดที่ลุงของพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้ทรงสร้าง โดยสิ่งที่น่าสนใจในวัดได้แก่หอระฆังเก่าที่สร้างในปี พ.ศ. 2478 ศาลกรมหลวงรักนเรศ ศาลเจ้าขนาดเล็กสร้างขึ้นตามศิลปะในแบบจีน พระอุโบสถหลังเก่าที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงและหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นอกจากนี้ยังมีวิหารซึ่งเป็นมุกเด็ดด้านหน้าและด้านหลัง มีหลังคา4ชั้นภายในวิหารแห่งนี้ประดิษฐานพระประธานและพระพุทธรูปตักกว้าง3ศอกจำนวน4องค์ด้วยกันพร้อมกับรอยพระพุทธบาทจำลองหล่อด้วยสำริดและมีภาพมงคล108ที่หล่อขึ้นในสมัยรัชกาลที่3โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดวงจักรกรมหมื่นณรงค์หิรัตน์พร้อมทั้งกับสร้างกำแพงเมืองฉะเชิงเทราในอดีต วัดสมานรัตนารามพาสายบุญขอพรพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่วัดสมานรัตนาราม วัดสวยฉะเชิงเทราริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงหมู่ที่ 11 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่นี่ประดิษฐานพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อองค์เป็นสีชมพูซึ่งขนาดความสูงถึง 16 เมตร และมีความกว้างถึง 14 เมตรเลยทีเดียว ซึ่งมีผู้คนนักท่องเที่ยวสักการะขอพรมากมาย นอกจากนี้วัดสมานรัตนารามยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายให้เราได้ไปสักการะบูชา ทั้งหลวงพ่อโต พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตร พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์108กร พระราหู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ วัดหงษ์ทองตั้งอยู่อำเภอบางปะกง เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางน้ำ มีความสวยงามโดดเด่นจากวัดอื่นๆ โดยมีพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากร ปราชญ์สอนนิลอนุสรณ์ ซึ่งเป็นสถานบรรจุพระธาตุพระอรหันต์ในทะเลแห่งแรกของโลก ภายในพระธาตุคงคามหาเจดีย์ ชั้นล่างประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้กราบไหว้ สำหรับพระอุโบสถก็ได้ตั้งอยู่ในทะเลเช่นเดียวกัน ภายในมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงเรื่องราวพุทธประวัติอย่างงดงาม เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อน ประดิษฐานพระพิฆเนศปางยืน ที่มีองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดสูงถึง 39 เมตร และเนื้อองค์พระพิฆเนศสำริด ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงบริเวณอำเภอคลองเขื่อน มีความเชื่อที่ว่า การได้ไหว้พระขอพรพระพิฆเนศปางยืน จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จสมปรารถนา นอกเหนือจากการไหว้ขอพรพระพิฆเนศแล้ว ภายในอุทยานยังมีพระพิฆเนศประจำวันเกิด พระแม่อุมาและพระอิศวร ศาลาไฉ่ซิงเอี้ย พระพิฆเนศจำลองจากเมืองต่างๆในประเทศอินเดีย และอาจารย์พราหมณ์หรือบัณฑิตผู้ทำพิธีสวดมนต์ หมู่อาตีไฟ เพื่อเสริมสิริมงคลปัดเป่าเคราะห์และนำโชคลาภความสุข วัดโพธิ์บางคล้า เป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นศิลปะอยุธยากับรัตนโกสินทร์ภายในวัดมีศาลาขนาดใหญ่ประดิษฐานรูปหล่อองค์พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ส่วนบริเวณด้านหน้าวัดยังมีวิหารโบราณอายุหลายร้อยปี ซึ่งด้านในประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตวัดโพธิ์บางคล้า และบนต้นไม้ยังเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์คือฝูงค้างคาวแม่ไก่ตัวใหญ่จำนวนแสนแสนตัวมาเกาะห้อยหัวลงมาตามกิ่งไม้ในเวลากลางวันจะอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ทั่วบริเวณวัดจนถึงทุกวันนี้ วัดปากน้ำโจ้โล้โบสถ์ทองคำ วัดปากน้ำโจ้โล้ตั้งอยู่อำเภอบางคล้าแต่เดิมเป็นสำนักสงฆ์ในสมัยอยุธยาตอนปลายเมื่อประมาณ200 ปีมาแล้ว ความมีเอกลักษณ์ของวัดโจ้โล้แห่งนี้ก็คืออุโบสถทองคำ หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะมีความวิจิตรงดงามมาก ภายในอุโบสถวัดปากน้ำโจ้โล้ ประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยภายในอุโบสถใช้เป็นทองทั้งหมด เหมือนกับภายนอกแทนการใช้จิตรกรรมฝาผนังเรียกได้ว่าเป็นวัดที่สวย Unseen Thailand เลยทีเดียวค่ะ ตลาดคลองสวน100 ปี มาเดินชิลเที่ยวตลาดกันต่อที่ตลาดเก่าคลองสวน100 ปี ที่นี่เป็นตลาดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ ซึ่งในอดีตตลาดคลองสวนนี้เป็นจุดแวะพัก และเป็นศูนย์รวมของชุมชนจุดแลกเปลี่ยนสินค้าสำคัญแห่งหนึ่ง เพราะเป็นประตูการเดินทางของฉะเชิงเทราเข้าสู่กรุงเทพในสมัยก่อนนั่นเอง อีกทั้งคลองสวนตลาดร้อยปี ยังเป็นชุมชนของคนทั้งชาวจีน ชาวพุทธ และชาวอิสลาม ที่อยู่รวมกันทำให้เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ภายในตลาดเต็มไปด้วยร้านอาหารที่อร่อย ร้านกาแฟโบราณ ขนมและของเล่นโบราณที่น่าสนใจ โดยเฉพาะร้านอาหารที่แนะนำใครที่ไปตลาดเก่าคลองสวนต้องมา ลุงชาติกุ้งแม่น้ำเผาตัวเป็นๆย่างสดๆ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดใช้มะนาวสดๆ ปราศจากน้ำส้มสายชู จึงทำให้น้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวหอมธรรมชาติและร้านกาแฟแปะหลีกาแฟโบราณเจ้าเก่า ขายมาร่วม 87 ปี ตลาดบ้านใหม่100 ปีเมืองแปดริ้ว พากันมาชิลเที่ยวตลาดโบราณกันบ้างที่ตลาดบ้านใหม่100 ปีเมืองแปดริ้ว บรรยากาศโดยรอบๆเป็นบ้านห้องแถวสมัยโบราณมีกลิ่นอายของความคลาสสิก สมัยเก่าก่อนไว้อย่างชัดเจนเรียกได้ว่า feeling นี้เป็น feeling วินเทจแบบอัดแน่นเลยทีเดียว เดินถ่ายรูปสวยๆได้หลายมุมเลยค่ะ ภายในตลาดมีร้านค้าร้านขายของต่างๆ คาเฟ่ ร้านกาแฟโบราณ ให้เดินเที่ยวแวะช็อปชิมของอร่อยหลากหลายเมนูกันเลยทีเดียว ร้านอร่อยที่ห้ามพลาดในตลาดบ้านใหม่ก็คือ ร้านข้าวห่อใบบัวคูลิน ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่กับตลาดบ้านใหม่แห่งนี้มานาน มีเมนูข้าวห่อใบบัวหลายรสชาติให้เลือกชิมกัน ต้องไม่พลาดแวะมาเที่ยวกัน ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด พูดถึงตลาดร้อยปีกันไปแล้ว มาพูดถึงตลาดน้ำกันบ้าง ที่นี่ตลาดน้ำวัดบางกระเจ็ด ฉะเชิงเทรา ที่นี่ตลาดตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ทำให้อากาศเย็นสบาย ภายในตลาดน้ำมีร้านค้า ร้านอาหาร สินค้าหลากหลายมากมาย โดยเฉพาะของดีของอำเภอบางคล้า อีกทั้งที่นี่มีโซนห้องสมุดในตลาดน้ำอีกด้วย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวนั่นเอง วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดป่าเขาล้อมตั้งอยู่เนินเขาบ้านห้วยนา ตำบลตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทอง บรรยากาศร่มรื่น ล้อมรอบไปด้วยทิวเขาและป่าไม้ จากการสร้างเขื่อนศรียัด ชาวบ้านขุดพบไม้ตะเคียนอายุนับพันปีจำนวนหนึ่ง ทางวัดได้นำไม้ตะเคียนมาแกะสลัก เป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ รวมทั้งหลวงพ่อพันปีศรีตะเคียนทอง พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่สวยงามและเป็นไฮไลท์ของทางวัด วัดป่าเขาล้อม อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทุกวัน น้ำตกบ่อทรายเขื่อนศรียัด อากาศร้อนๆแวะมาเที่ยวเล่นน้ำกันได้ที่นี่ น้ำตกบ่อทรายเขื่อนศรียัด อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา เราเปิดให้เข้าทุกวัน ฟรีค่าเข้า ฟรีค่าจอดรถ สถานที่ท่องเที่ยวน้ำตกบ่อทรายเขื่อนศรียัด อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราเราเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ค่าซุ้มนั่ง 200 บาทไม่จำกัดเวลา วัดวีระโชติธรรมาราม วัดวีระโชติธรรมารามเดิมมีชื่อว่าสำนักสงฆ์ทองธรรมโชติ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งวัดหนึ่งที่สวยใกล้กรุงเทพ โดดเด่นด้วยอุโบสถแก้วกลางน้ำ ซึ่งภายในประดับด้วยกระจกแก้วและลวดลายทรงไทยที่สวยงาม ด้านบนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระเกศาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวไทย นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหลวงพ่อโสธรขนาดใหญ่ ให้เราได้มาสักการะ นอกจากนี้ที่วัดยังเป็นที่ให้พุทธศาสนิกชน มาปฏิบัติธรรมในบรรยากาศที่สงบร่มเย็นอีกด้วย ที่นี่หัวสำโรงภาพข่าวปณิตารายงาน